มหาปรินิพพานสูตรเป็นบันทึกประมวลลำดับเหตุการณ์และพระธรรมเทศนาในขบวนเสด็จจาริกแสดงธรรมครั้งสุดท้ายของพระผู้มีพระภาค ตลอดจนเหตุการณ์ในวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน การถวายพระเพลิง การแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ และการสร้างพระสถูป ซึ่งสะท้อนให้เรามองเห็นและสัมผัสได้ ถึงความเสียสละทุ่มเท อุทิศพระวรกายโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ความจริงพระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว สามารถจะนิพพานไปแบบสบาย จะไม่สอนพวกเราก็ได้ ไม่มีผู้ใดสามารถบังคับพระองค์ได้ เงินรางวัลค่าจ้างใดๆก็ไม่มี แต่ทนลำบากตรากตรำ เทศนาโปรดสัตว์โลกตลอดเวลา สี่สิบห้า พรรษา จนกระทั่งนาทีสุดท้ายก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ย้อนเวลากลับไป ก่อนวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์เสด็จถึงเวลุวคาม เขตกรุงเวสาลี รับสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย ที่ตามเสด็จมาด้วย ให้แยกย้ายกันไปจำพรรษา ณที่ที่มีเพื่อนหรือคนที่คุ้นเคยกันโดยรอบกรุงเวสาลี ส่วนพระองค์ทรงจำพรรษาณเวรุวคาม ในขณะประทับอยู่เวลุวคามนั้น ได้เกิดอาการพระประชวรอย่างรุนแรง ทรงมีทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสจวนเจียนจะปรินิพพาน แต่ทรงอดกลั้นไว้ได้ด้วยอิทธิบาท ทำให้ท่านพระอานนท์ที่เฝ้าพยาบาลอยู่ตลอดเวลารู้สึกดีใจหายกังวล และกราบทูลความรู้สึกให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนอานนท์ภิกษุสงฆ์ยังจะหวังอะไรในเราเล่า ธรรมอันเราได้แสดงแล้วกระทำไม่ให้มีในมีนอกกำมืออาจารย์ในธรรมทั้งหลาย มิได้มีแก่ตถาคต ผู้ใดจะพึงคิดอย่างนี้ว่าเราจักบริหารภิกษุสงฆ์ หรือว่าภิกษุสงฆ์จะเชิดชูเราดังนี้ ตถาคตจักปรารภภิกษุสงฆ์แล้ว กล่าวคำอย่างใดอย่างหนึ่งในคราวหนึ่ง ดูก่อนอานนท์บัดนี้เราแก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ล่วงกาล ผ่านวัยมาโดยลำดับแล้ว วัยของเราเป็นมาถึงแปดสิบปีแล้ว เกวียนเก่ายังจะใช้ไปได้ เพราะการซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ กายของตถาคตก็เช่นนั้นเหมือนกัน ยังเป็นไปได้ก็คล้ายกับเกวียนเก่าที่ซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ ดูก่อนอานนท์สมัยใดตถาคตเข้าถึงเจโตสมาธิ อันไม่มีนิมิตเพราะไม่ทำไว้ในใจซึ่งนิมิตทั้งปวง เพราะดับเวทนาบางส่วนแล้วอยู่ สมัยนั้นกายของตถาคตย่อมผาสุก เพราะฉะนั้นพวกเธอจงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่งไม่ใช่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่ใช่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เถิด สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน คำว่าเข้าถึงเจโตสมาธิอันไม่มีนิมิต เพราะไม่ทำไว้ในใจซึ่งนิมิตทั้งปวง แล้วตามด้วยการดับเวทนาบางเหล่า หมายความว่าพระองค์รู้วิธี อยู่เหนืออาการเจ็บป่วยทางกายทั้งปวง หากเพียงแต่พระองค์เจริญสมาธิจิตกายของพระองค์ย่อมอยู่อย่างผาสุก และอย่างที่สองพระองค์ทรงตรัสเรื่องความไม่เที่ยงของสังขาร ซึ่งต้องมีการพลัดพรากเป็นของธรรมดา ทรงสอนให้มีตนเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ายึดติดพระองค์ การที่พระองค์ตรัสว่าจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง มิใช่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง มิใช่หมายความว่าไม่ให้เคารพพระองค์ การกราบไหว้เคารพบูชาพระพุทธรูป เป็นการกราบเคารพบูชาความดีของพระพุทธองค์ มิใช่เป็นการขัดหรือแย้ง กับคำสอนของพระพุทธองค์ พระไตรปิฎกกล่าวต่อไปว่า ครั้งนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาค เสด็จเข้าไปยังปาวาลเจดีย์ เพื่อพักผ่อนตอนกลางวัน พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า เมืองเวสาลีนี้น่าลื่นลม อุเทนเจดีย์ โคตมะเจดีย์สตัมภเจดีย์ พหุปุตตะเจดีย์ สารันทเจดีย์ ปาวาลเจดีย์ ต่างน่ารื่นรม ในระหว่างที่พระพุทธองค์ กล่าวถึงความน่ารื่นรมของเจดีย์ต่างๆอยู่นั้น พระองค์เห็นบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ และรู้ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น พระองค์จึงกล่าวเตือนสติพระอานนท์ว่า อิทธิบาทสี่อันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นดุจยาน กระทำให้เป็นดุจพื้นให้ตั้งมั่นแล้วสั่งสมแล้วปารภดีแล้ว ผู้นั้นเมื่อจำนงอยู่พึงดำรงอยู่ได้ตลอดกัป หรือเกินกว่ากัป ดูก่อนอานนท์อิทธิบาทสี่อันตถาคตเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นดุจยาน กระทำให้เป็นดุจพื้น ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปารภดีแล้ว ตถาคตนั้นเมื่อจำนงอยู่จะพึงดำรงอยู่ได้ตลอดกัป หรือเกินกว่ากัป แม้เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงกระทำนิมิตอันหยาบ โอภาสอันหยาบอย่างนี้ ท่านพระอานนท์ก็มิอาจรู้ทัน จึงมิได้ทูลวิงวอนพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงดำรงอยู่ตลอดกัป เพื่อประโยชน์ของชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาครับสั่งกับท่านพระอานนท์ แม้ครั้งที่สามท่านพระอานนท์ก็มิอาจรู้ทัน เพราะถูกมารเข้าดลใจแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า เธอจงไปเถิดอานนท์ เธอรู้การอันควรในบัดนี้ ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัส แล้วไปนั่งณโคนไม้แห่งหนึ่งในที่ไม่ไกล เมื่อท่านพระอานนท์หลีกไปแล้วไม่นาน มารผู้มีบาปก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานในบัดนี้เถิด ขอพระสุคตจงปรินิพพานในบัดนี้เถิด บัดนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระวาจานี้ไว้ว่า ดูก่อนมารผู้มีบาป ภิกษุผู้เป็นสาวกของเราจักยังไม่เฉียบแหลม ไม่ได้รับการแนะนำ ไม่แกล้วกล้า ไม่เป็นพหูสูต ไม่ทรงธรรม ไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่ปฏิบัติชอบ ไม่ประพฤติตามธรรม เรียนกับอาจารย์ของตนแล้ว ยังบอก แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก กระทำให้ง่ายไม่ได้ ยังแสดงธรรมปาฏิหาริย์ ข่มขี่ ปรัปวาทะที่บังเกิดขึ้น ให้เรียบร้อยโดยสหธรรมไม่ได้เพียงใด เราจักยังไม่ปรินิพพานเพียงนั้น ฝ่ายมารผู้มีบาปจะคอยโต้แย้ง ต่อพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็บัดนี้ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้เฉียบแหลมแล้ว ได้รับแนะนำแล้ว แกล้วกล้า เป็นพหูสูต ทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบ ประพฤติตามธรรม เรียนกับอาจารย์ของตนแล้ว บอก แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก กระทำให้ง่ายได้ แสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ ข่มขี่ปรัปวาทะที่บังเกิดขึ้นให้เรียบร้อย โดยสหธรรมได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานในบัดนี้เถิด ไม่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะตรัสกล่าวอย่างไร จอมมารผู้มีบาปก็ยืนยันต้องการให้พระพุทธองค์ ต้องปรินิพพานในวันนี้ จนในที่สุดพระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนมารผู้มีบาป ท่านจงมีความขนขวายน้อยเถิด ความปรินิพพานแห่งตถาคตจักมีในไม่ช้า โดยล่วงไปอีกสามเดือนแต่นี้ ตถาคตก็จักปรินิพพาน ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงมีพระสติสัมปชัญญะทรงปลงอายุสังขาร ณปาวาลเจดีย์ และเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงปลงอายุสังขารแล้วได้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่และขนพองสยองเกล้า น่าสะพรึงกลัว ทั้งกองทิพย์ก็บรรลือลั่น พระผู้มีพระภาคทรงเปล่งพระอุทานในเวลานั้นว่า มุนีปลงเสียได้แล้วซึ่งกรรมที่ช่างได้ และกรรมที่ช่างไม่ได้อันเป็นเหตุสมภพ เป็นเครื่องปรุงแต่งภพและได้ยินดีในภายใน มีจิตตั้งมั่นทำลายกิเลสที่เกิดในตนเสียเหมือนนักรบทำลายเกราะฉะนั้น ท่านพระอานนท์ ตกใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ท่านจึงรีบไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วทูลถามถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง พระองค์ทรงตอบว่าเกิดจากสาเหตุแปดประการ คือหนึ่งเกิดจากธรรมชาติของโลก สอง เกิดจากอำนาจฤทธิ์ของผู้มีฤทธิ์มีอำนาจทางใจ และเกิดจากอำนาจบุญบารมีของพระพุทธเจ้าหกคราวได้แก่ คราวเสด็จลงสู่พระครรภ์พระมารดา คราวประสูติ คราวตรัสรู้ คราวประกาศพระธรรมจักร คราวปลงพระชนมายุสังขาร และคราวเสด็จดับขันธปรินิพพาน จากนั้นตรัสเล่าให้พระอานนท์ฟังต่อไปว่า พระองค์เคยเสด็จเข้าไปในบริษัทแปดจำพวก คือขัตติยบริษัท พราหมณ์บริษัท คหบดีบริษัท สมณบริษัท จาตุมหาราชบริษัท ดาวดึงส์บริษัท มารบริษัท และพรหมบริษัท โดยทรงปรับพระองค์ให้กลมกลืนกับบริษัทนั้นๆ จนพวกเขาจำพระพุทธองค์ไม่ได้ จากนั้นตรัสเล่าให้ท่านพระอานนท์ฟังต่ออีกสามเรื่อง คือเรื่องอภิภยตนะแปดประการ เรื่องวิโมกข์แปดประการ และเรื่องสุดท้าย ทรงเล่าเรื่องมารทูลขออาราธนาให้ปรินิพพาน และพระองค์ทรงรับคำอาราธนาของมารแล้ว ท่านพระอานนท์จะทำอย่างไรต่อไป และเพราะเหตุใดพระพุทธองค์จึงทรงรับคำอาราธนา ที่ขอให้ทรงปรินิพพานของพญามาร ติดตามได้ในตอนต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ ขอขอบคุณที่กดแชร์เป็นธรรมทาน ขอให้มีจิตที่เบิกบานและเปี่ยมไปด้วยความสุข สวัสดีครับ